สวัสดีค่ะทุกคนโม Channel Mo ค่ะ คลิปนี้นะคะโมก็มาอยู่กับปืนจากแบรนด์ Bul Armory ประเทศอิสราเอลนะคะ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยโมก็นำปืนเข็มพุ่งจากแบรนด์ Bul มาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ที่อยู่ในมือโมกระบอกนี้นะคะ ก็เป็นรุ่น Axe Series นะคะ ซึ่งรุ่น Axe เนี่ยประกอบด้วยรุ่นย่อยถึง 3 รุ่นนะคะ ในมือโมกระบอกนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นท็อปเลยก็คือ Tomahawk ก็ขอบคุณร้านปืนสิงห์ทองไฟอาร์มนะคะ ที่ส่งรุ่นนี้มาให้โมได้ทดสอบในวันนี้ค่ะสำหรับรุ่น Tomahawk นะคะ ก็จะมี 2 สีคือแตกต่างกันแค่สีสไลด์เท่านั้นเองเลยนะคะ ก็คือสีดำเนี่ยเป็นสีดำ PVD แล้วก็มีสีเงินแบบนี้นะคะ รุ่น Tomahawk เนี่ยก็จะใช้แพลตฟอร์มของ Glock Gen 3 นะคะ เราก็มาดูตัวปืนเป็นจุดๆกันเลยสำหรับตัวปืนนะคะ ศูนย์หน้าศูนย์หลังเป็น0จุดขาว 3 จุด ซึ่งถ้าใครไม่ชอบเนี่ยก็สามารถถอดเปลี่ยนเป็นของแต่งของ Glock ได้นะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นแพลตฟอร์มของ Glock เลย แล้วก็ตัวสไลด์นะคะ ก็มีการทำรอยกันลื่นทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเซาะร่องมาค่อนข้างลึกเลย คือจับได้หนึบมือ ในส่วนของด้านบนสไลด์เนี่ยก็จะมีการเจาะรูนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีการปาดสไลด์มาแล้ว สามารถติด dot ของ Trijicon แล้วก็พวก Holosun ได้นะคะ ถัดมาในส่วนของลำกล้องนะคะ ก็มีความยาวอยู่ที่ 4.02 นิ้ว ซึ่งก็เท่ากับ Glock 19 Gen 3 เลย ลำกล้องนี่ให้มาค่อนข้างหนานะคะ แล้วก็เป็นสีทอง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Bul เลยก็คือทำสีทอง PVD นั่นเองแล้วก็ที่พิเศษของรุ่น Tomahawk โดยเฉพาะนะคะ คือลำกล้องเนี่ยก็จะทำเป็นเกลียวด้านนอก คือดูมาสวยงามมากๆเลย มาดูในส่วนของด้ามปืนนะคะ ด้ามปืนเนี่ยก็คือจะทำเหมือนเป็นลายเกล็ดมาทุกคน คือมันจะมี2แถวสลับกัน แถวหนึ่งเนี่ยเป็นเกล็ดตั้งขึ้น อีกแถวหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นเกล็ดลู่ลงข้างล่าง ซึ่งเวลาเรากริบปืนเนี่ยมันจะทำให้ตำแหน่งมือเนี่ยมันไม่เคลื่อนนะคะ ขึ้นลงไม่ได้ เพราะว่ามันขัดกันอยู่ในเรื่องของตัว stippling ที่ขึ้นมาที่ด้ามปืนแล้วก็ในส่วนของโครงปืนนะคะ ก็จะมีการทำ stippling เป็นลายกระดาษทรายด้านหน้าสำหรับพักนิ้วโป้งแบบนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนเป็นที่พักนิ้วโดยธรรมชาติเลยทุกคน คือมันจะทำแบบโครงออกมาที่ค่อนข้างกว้างนิดนึงนะคะ ทำให้เหมือนกับว่าเป็นจุดที่เราแบบใช้พักนิ้วได้นะคะ จุดวางตำแหน่งเนี้ยทำให้กริบได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ในส่วนของตัวโค้งนะคะ Beaver Tail ตรงนี้ก็ทำมาค่อนข้างลึกเลย ทำให้เรากริบได้ลึกได้สูงขึ้นนะคะ แล้วก็มีการทำ stippling ในส่วนของตัวปืนอีกนะคะ ตรงนี้โก่งไกก็ทำมาไม่ใช่แบบเนียนๆแบบเป็นเส้นตรงนะทุกคน คือมันจะมี step ของมันนะคะ มีตั้งแต่โก่งไกที่โค้งตรงนี้นะคะ เวลาเรากริบเนี่ยก็คือทำให้เรากริบได้สูงขึ้น แล้วก็มืออีกข้างหนึ่งที่ใช้ประคองนะคะ ก็คือจะมีโก่งไกที่โค้งเข้าไปด้านใต้ เราก็ทำให้เรากริบปืนได้เข้าตำแหน่งมากขึ้น หรือว่าถ้าใครจะกริบปืนแบบที่เอานิ้วชี้ไขว้ข้างหน้าแบบนี้นะคะ ก็จะมีโก่งไกที่โค้งรับเหมือนกัน โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปทดสอบยิงกันเลยนะคะ เริ่มทดสอบยิงกันนะคะ โมก็ใช้ลูกซ้อม 10 นัดก่อนนะคะ ขอเก็บ feeling การยิงนะคะก็ตัวไกนะคะเป็นไกตรงอันนี้ทุกคนคือไกเนี่ยเขาแต่งมาในระดับหนึ่งและน้ำหนักไกนี่คือถือว่าไม่ได้หนักแล้วก็ไม่มีความแบบคืดคาดนะคะเนื่องจากว่าตัวของ Tomahawk นะคะรุ่นท็อปอันนี้คือเขาก็จะมีการปัดเงาชุดไกมาแล้วด้วยนะคะมันก็จะดีกว่ารุ่น2รุ่นล่าง เดี๋ยวโมขอลองเป็นลูกจริงบ้างนะคะเดี๋ยวยิงปั้นที่เป้ากระดาษ อันนี้บรรจุไป5นัดนะคะ ผลงานก็ออกมาบอกตรงว่าไม่ได้เป็นกลุ่มเป็นก้อนที่ดีเท่าไหร่นะคะคือเดี๋ยวให้คุณปิงนะคะลองยิงปั้นกลุ่มให้ดูอีกทีนึงแต่สำหรับโมนี่ก็ขอเป็น feeling ละกันนะคะทุกคนอันนี้อยู่ในโซน A ถือว่าประทับใจในผลงานตัวเองแล้วนะคะ feeling การยิงปั้นตรงเนี้ยก็คือ มันเป็นสไตล์ของปืนโพลิเมอร์น้ำหนักมันจะค่อนข้างเบานะคะก็คือการกลับมาจับเป้าได้เร็วอีกครั้งหนึ่งเนี่ยโมรู้สึกว่ามันก็อาจจะยังทำไม่ดีเท่าปืนเหล็กอยู่แล้วนะคะอันนี้แต่ว่าการ grip การอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรง stippling อย่างเงี้ยก็คือแน่นมือดีเดี๋ยวไปดูคุณปิงกันดีกว่า ถึงคราวคุณปิงบ้างนะคะคุณปิงก็เริ่มจากลูกจริงนะคะ
ผมว่าศูนย์น่าจะกินซ้าย เดี๋ยวลองอันนี้ลูก LRN นะครับ10นัด เพจไกลครับสุดสนาม เคลียร์ครับ
เหมือนเพจนัดแรกที่พลาดไปอาจจะยังจับจังหวะไม่ได้นะคุณปิงพอจับได้ปุ๊บเป้งๆเลย
คือศูนย์อ่ะกินซ้ายนิดนึงครับก็เดี๋ยวถ้าแต่มันเคาะแก้ได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรแต่คือก็ต้องเล็งเผื่อมาขวานิดนึงแต่เนี่ยพอจับศูนย์ได้ก็ เก็บได้หมดแล้วก็เป้าไกล25เมตรก็ยิงเข้าหมดนะครับคือถือว่าเป็นปืนที่ยิงง่ายเพราะว่าด้วยน้ำหนักไกลครับเขาก็ทำมาค่อนข้างดีเคยวัดได้ก็อยู่ประมาณ4ปอนด์ครับรุ่น Bul Axe อันนี้นะครับ แล้วก็ feeling การ grip ต่างๆเนี่ยมันก็ต้องบอกตรงว่าก็ใกล้เคียงกับ Glock 19นะครับแต่ก็ stippling ก็จะมีความหนึบขึ้น นะครับ แล้วก็ด้วยไกที่ดีกว่า แล้วก็ ศูนย์คล้ายๆกันคล้ายๆ Glock Standard แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่ายิงง่ายกว่า Glock พอสมควร นะครับ เดี๋ยวผมลองอีกสักชุดหนึ่งเดี๋ยวลองสีดำบ้างนะครับ แก้มือนิดนึง อ๋อยังเหลือนะครับ เดี๋ยวลองเป้าไกลครับ 25 เมตร โอเค เคลียร์ครับ ยิงง่ายครับ ปืนเป็นปืนที่ยิงง่ายมาก อันนี้นะครับ ยิงไป 5 นัดก็มี 1 2 3 4 อันนี้ เข้ารูนี้นะครับ 5 ซ้อนเข้าไปตรงนี้ ก็ถือว่าทำกลุ่มได้โอเคนะครับ ระยะประมาณ 10 เมตรนะครับ กลุ่มประมาณนิ้วครึ่ง ใช้ได้เลย ยิงง่ายครับกระบอกนี้ คือเอามายิงในเชิงกีฬา IDPA IPSC ก็ได้ หรือจะมายิงในเชิงปั้น X ยิงเป้ากระดาษก็ได้นะครับ เพราะว่าไกลค่อนข้างดีอยู่แล้ว เดี๋ยวไปสรุปกันครับ
โอเคค่ะ ก็มาสรุปการสำหรับปืนกระบอกนี้นะคะ ก็ขอชูโรงในเรื่องของความคุ้มค่าพร้อมแข่งมาจากโรงงานเลย ที่แพลตฟอร์มเนี่ยเขาเป็นแพลตฟอร์มของ Glock 19 Gen 3 ใช่ไหมคะ ถ้าเราเอา Glock 19 เนี่ยมาแต่งแบบนี้นะคะ เชื่อเลยว่าค่าปืนบวกค่าแต่งเนี่ยเกินค่าตัวของ Bul Axe Tomahawk กระบอกนี้ไปแล้วแน่นอนนะคะ ตั้งแต่สไลด์เนี่ยที่มีการทำร่องกันลื่นนะคะ ที่ค่อนข้างลึกเลย แล้วก็มีการเจาะสไลด์ รวมถึงการปาดสไลด์เพื่อติด dot นะคะยังไม่รวมถึงการทำสี PVD สีดำอันนี้ด้วยนะคะ ทั้งในส่วนของสไลด์แล้วก็ลำกล้องที่เป็น PVD สีทอง ค่าทำสีนี่ก็แพงหลายบาทเลย แล้วก็ชุดไกนะคะ ก็เหมือนกัน อันนี้ไกหน้าไกเป็นหน้าไกตรงนะคะ แล้วก็มีการปัดเงาด้วยนะคะ ตรงเนี้ยไปทำข้างนอกนะคะ ของก๊อกเพิ่มเนี่ยก็เสียอีกเป็นหมื่นนะทุกคน ก็โมมองว่านะคะ ถ้าใครจะแต่งขนาดนี้นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเลยสำหรับราคาค่าตัวหน้าร้านสิงห์ทองนะคะ สีดำเนี่ยก็อยู่ที่ 125,000 ส่วนของสีขาวนะคะ ก็จะถูกกว่า 5,000 ซึ่งก็คืออยู่ที่ 120,000 บาท และตอนนี้นะคะก็มีส่วนลดพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ออกว่ามาจาก Channel Mo นะคะ ก็ได้ส่วนลดไปเลยนะคะ ภายในเดือนสิงหานี้เท่านั้นนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามคลิปจนจบ อย่าลืมกดติดตาม Channel Mo ไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ